中国人民也绝不允许任何外来势力欺负、压迫、奴役我们。谁妄想这样干，必将在14多亿中国人民用血肉筑成的钢铁长城面前碰得头破血流。
ไม่ยอมให้กองกำลังต่างชาติกดขี่รังแก เป็นส่วนหนึ่งของสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ในวาระครบรอบ 100 ปีการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีน
同志们，
เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา
在这里，
ผู้นำจีนรุ่นที่ 5 ยังประกาศความสำเร็จในการสร้างสังคมอยู่ดีกินดีตลอด
我代表党。
100 ปีแรกของพรรค จากจุดเริ่มต้นเมื่อปี 1921 ที่นครเซี่ยงไฮ้ มีสมาชิกเพียงไม่กี่สิบคน มาจนถึงวันนี้พรรคคอมมิวนิสต์จีนมีสมาชิกไม่ต่ำกว่า 90 ล้านคน ถือเป็นพรรคคอมมิวนิสต์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โจทย์สำคัญต่อจากนี้คือการสร้างจีนให้เป็นประเทศสังคมนิยมทันสมัยในปี 2049 หรืออีก 28 ปีข้างหน้า การสร้างประเทศสังคมนิยมทันสมัย ถือเป็นความฝันของผู้นำสูงสุดจากรุ่นที่ 1 ตกทอดมาจนถึงรุ่นที่ 5 แม้ว่าแนวคิดของผู้นำแต่ละคนจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับบริบทของสถานการณ์ในช่วงเวลานั้น เหมาเจ๋อตุง เติ้งเสี่ยวผิง เจียงเจ๋อหมิน หูจินเทา และสีจิ้นผิง ต่างมีแนวคิดที่มีอิทธิพลต่อการกำหนดแนวทางพรรคคอมมิวนิสต์ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน เหมาเจ๋อตุงผู้นำรุ่นที่ 1 เป็นผู้วางรากฐานพรรคคอมมิวนิสต์จีน และเป็นผู้ก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้รับคำชื่นชมในฐานะรัฐบุรุษผู้สร้างชาติ แต่การดำเนินนโยบายสุดโต่งไม่ว่าจะเป็นนโยบายก้าวกระโดดไกลและการปฏิวัติวัฒนธรรม กลายเป็นความล้มเหลวครั้งใหญ่ โดยเฉพาะนโยบายก้าวกระโดดไกลทำให้คนอดอยากและเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 45 ล้านคน คิดเป็นสัดส่วนมากถึง 1 ใน 3 ของประชากรในยุคนั้น จุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นหลังจากเติ้งเสี่ยวผิงก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำรุ่นที่ 2 เติ้งเปิดประเทศรับการลงทุนจากต่างชาติ และจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษเพื่อทดลองระบบกลไกตลาด ภายใต้การควบคุมดูแลของพรรคคอมมิวนิสต์ นอกจากนี้ยังพัฒนาอุตสาหกรรม การเกษตร วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รวมทั้งการทหารให้ทันสมัย แนวคิดของเติ้งมุ่งเน้นการปฏิรูปประเทศ ควบคู่กับการยืนหยัดบนแนวทางสังคมนิยม และแนวทางของพรรคคอมมิวนิสต์ แต่การปราบปรามผู้ประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยที่จัตุรัสเทียนอันเหมินเมื่อปี 1989 ถือเป็นบาดแผลครั้งใหญ่ของยุคนั้น ขณะที่เจียงเจ๋อหมินชูให้พรรคคอมมิวนิสต์จีนเป็นตัวแทนของประชาชนทุกกลุ่ม ไม่ใช่เฉพาะชนชั้นแรงงานเท่านั้น ความสำเร็จในยุคของเจียงคือการนำจีนเข้าเป็นสมาชิกองค์การการค้าโลกเมื่อเดือนธันวาคมปี 2001 สะท้อนให้เห็นว่าจีนยอมรับกติกาการค้าการลงทุนในเวทีโลก ส่วนหูจินเทาชูทฤษฎีการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน และการพัฒนาโดยเน้นคนเป็นศูนย์กลาง เป้าหมายคือการสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น ในยุคของหูขนาดเศรษฐกิจของจีนขึ้นแท่นอันดับที่2ของโลกแทนญี่ปุ่น เป็นรองเพียงสหรัฐเท่านั้น ขณะที่สีจิ้นผิงชูแนวคิดสังคมนิยมอัตลักษณ์จีนยุคใหม่ เพื่อมุ่งหน้าไปสู่ฝั่งฝันของการฟื้นฟูประชาชาติ แต่การบรรลุความฝันของจีนหมายถึงการมีอธิปไตยเหนือดินแดนโดยสมบูรณ์ภายใต้นโยบายจีนเดียว
百年来，我们党践行初心使命。
นักวิชาการมองว่าการสะสางปมปัญหาทางประวัติศาสตร์เช่นกรณีไต้หวัน เป็นไพ่ใบสำคัญในการบรรลุเป้าหมายนี้
มันยังมีนัยยะของการที่จีนจะต้องสะสางปัญหาที่เป็นปมปัญหาทางประวัติศาสตร์หรือที่เป็นประเด็นทางด้านอำนาจอธิปไตยที่ยังไม่จบสิ้นกรณีไต้หวันกรณีของเซาท์ไชน่าซีอย่างเงี้ยเป็นต้นคือกรณีฮ่องกงกับกรณีไต้หวันมันก็มีความสัมพันธ์กันอยู่นะคือว่าฮ่องกงหลังปี 1997 กลับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของจีนภายใต้1ประเทศ2ระบบเนี่ยจีนอวดว่าเนี่ยโมเดลเนี่ยเป็นโมเดลที่ work หลังจากการใช้กฎหมายความมั่นคงในฮ่องกงอะไรแล้วเนี่ยนะครับอย่างน้อยในมุมมองของชาวไต้หวันเขาคงไม่เชื่อหรอกว่าถ้าการรวมประเทศกับจีนแล้วเขาจะยังสามารถรักษา autonomy ไว้ได้เพราะเขาเห็นชะตากรรมของผู้คนในฮ่องกงแล้ว
การบรรลุเป้าหมายความฝันของจีนในปี 2049 ตามแนวคิดของสีจิ้นผิง จะเป็นเครื่องชี้วัดความอยู่รอดของพรรคคอมมิวนิสต์ที่กำลังก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ 2 ได้เป็นอย่างดี พงศธร สุขพงศ์ ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน